สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านผู้ชมคุณกันมาต่อกับ GTA 5 ครั้งนั้นต่อจาก part ที่แล้วเลยนะตอนนี้แฟรงกินก็มาช่วยคน <laughs> ดีๆก็ได้ช่วยฉันโอเคเราจะไปภารกิจกันต่อดีกว่าก็โทรเรียกตำรวจโทรเรียกแท็กซี่จะบอกเรียกตำรวจซะงั้นน่ะ เรียกแท็กซี่มาดีกว่า เอ้ร้านปืนตรงนี้เนี่ยร้านปืนเนี่ยเข้าร้านปืน ก่อน
Can I get a
เข้าร้านปืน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 ปืนปืนปืน ไหนก็เจอร้านปืนแล้วอ่ะเราก็หาร้านปืนตั้งนานแหมถึงแล้ว รถอะไรมันยางแตก โอเคหวัดดีซื้อเกาะหน่อยแย่
You clearly ain't from around here.
จัดเต็มเลยขอเกาะแบบจัดเต็มเลย
It'll take a mean bullet to get through one of these.
ตังแฟรง กินแม่งน้อยว่ะ ของไมเคิลนี่รู้สึกว่าตังเยอะมากเลยเนี่ย ซื้อกระสุน pistol ยัดเข้าไป โอเคมีปืนอะไรอีก AP pistol ยัดเข้าไปโอเค
And to think I dreamed of being a ballroom dancer as a young boy.
sniper นี้ละ กันยัดเข้าไป มีปืนกลนี่ไม่พอยัดเข้าไป มีเยอะแล้วไม่ต้องยัดเข้าไป P5 เอาพี่แต่งอูซี่ไปเหรอเพิ่งรู้พี่แต่งอูซี่ไว้ปืนนี้ โอเคแค่นี้แหละ
Have fun.
เฮ้ยเดี๋ยว มีระเบิดไหมเผื่อได้ใช้ sticky bomb เผื่อได้ใช้เผื่อได้ใช้ แน่เรียบร้อย
There you go.
ฮะสบายบือสะดือโบ แท็กซี่ ภารกิจต่อดีกว่าท่านผู้ชมนะก็ไม่เสียเวลาซื้อปืนแล้วซื้อก่อนแล้วด้วย ถึงแล้วอยู่บ้านนี่มันบ้านเก่าเนี่ย จะกระโดดข้ามรถซะหน่อยหนึ่งขอโทษไม่เป็นไรเจ็บนิดๆบ้านเก่าเรานี่ใช่ไหมนี่ไงบ้านเก่าเรา เอ้า มาพวกเราผู้หญิงเราต้องเป็นอิสระเอ้าอย่าขวางดิพวกเราผู้หญิงพวกเราต้องรู้จักความเจ็บปวดเราต้องกล้าพูดกล้าแสดงออกวิ่ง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 หน้าตั้งวิ่งอ้าวอ้าว
Shut the fuck up!
หุบปากสิว้าย
Thank you.
ขอบคุณอีดอกทองทั้งหลาย เอ้า
Oh, my N-word, huh?
ว่าไงเพื่อนเอ้ย
What's up, homie, huh?
What's up homie โอ้ต้อง เจ็บเอวอุ้ยขำหลาย
Oh, what is that how you act, huh?
อะไร เล่าแค่ทำตัวเท่ๆไม่ได้อะอย่างเงี้ย
When a friend makes a mistake, huh?
อย่าขำดิเพื่อนทำพลาดอย่าขำ
No, really?
ดิโทษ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 
Oh, what? Oh, so what? It's just me getting hurt?
เคก็แบบว่าไม่มีนึง
Is that funny? Huh?
ไม่เพื่อนไม่เฮ้ยมึง
Well, you!
อย่ามานะมึงกู
I'm gonna put you in the fucking ground, you laugh at me again!
รู้มึงขำกูขนาดนั้นเดี๋ยวมาตบ
Man, calm down.
ใจเย็นนะเพื่อน ขำๆฉันรู้ฉันมีพวก
I have met a lot of assholes in my life, but you're not long for this world if this is the way you fucking act,
asshole พวกเลวๆ ทั้งหลายมาอยู่ในชีวิตฉันแล้วไม่อยากให้มีแกเป็นคนอีกคนหนึ่งด้วยเข้าใจ ไหม
you little jumped up motherfucker!
อ้าวว่าไง สรุปมีเรื่องอะไร กัน
Look, how about this, man?
เรื่องนี้โอ เคใจเย็นก่อนนะใจเย็นก่อนนะ
Calm down.
ใจเย็นนะตัวเธอ
It was funny at first, man.
โอเคเอาฉันถามก่อนแล้วกันฉันพลาดเองแหละขอโทษนะ
I made a mistake.
ฉันไม่ต้องการจะแบบว่าให้เห็นนายล้มฉันก็โทษเอง
Unfortunately, man, you failed. It was funny, all right?
ขอโทษ มันก็ตลกนิดเดียวโอเคไหมขอโทษจริงๆ
I apologize.
เฮ้ย
I accept
เออยอมก็ได้ให้อภัยเว้ย
your apology.
จะให้อภัยที่นายขอโทษฉันโอเคไหม
Okay? All right, so
ก็แค่แบบว่า แบบ
let's hug it out.
มาขอกอดนิดนึงดิ
Mm-hmm.
มากอดหน่อยโอเคครับโอเคเขาจะต่อยแน่โดนเห็นไหม
Right? Yeah, I fucking gotcha!
So you funny, huh?
ฉันได้แล้วไม่ต้องห่วงเฮ้ยไม่ตลก
Oh,
ตลกอ่ะเนี่ยอ้าว
fuck, no, I'm not funny.
ไม่ตลกเว้ยแต่ฉันมันเลวที่สุดโอ้ยปวดหัว
Fucking asshole! Oh, fuck,
เทเวอร์มึงเมายาวเนี่ยเทเวอร์
Difficult
ฉันมีชีวิตวัยเด็กที่แสนเลว
childhood.
ร้าย
Damn, man, you all right?
ไม่เป็นไรนะเพื่อนเอ้ย ฉันแค่แบบว่า
I'm just fucking on edge, you know?
ถึงจุด สูงสุดแล้ว
Look, I love you, right? But I would have
ฉันรักนายนะแต่ว่าแบบ ฉัน
fucking!
จะ เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนใจเย็นใจเย็น
Look, man.
ใจเย็น
Lester said you had some information for us about Mike.
เลสเตอร์บอกข้อมูลว่าไมเคิลหายไป อ่ะไมเคิลเนาะ
Fuck Michael, I hope he's dead.
จังไมเคิ ลมันดีปล่อยมันตายก็ดี
Man, I know y'all two, man. Come on, man.
ไม่เอาหน่า สองคนนายเป็นเพื่อนกันจะเอางี้ได้
You two had beef before. But what the fuck happened in North Yankton?
ไงอ่ะนายเป็นเพื่อนกันไม่เห รอนายบอกว่านายเกิดอะไรขึ้นที่ นอร์ทแยงตันนะถามจริงเกิดอะไรขึ้น
Somebody pinched him, man. Who?
ใคร
Friend Ron met these Chinese assholes.
เพื่อนฉันรอน เจอกับไอ้พวกคนจีน
They're from Yangshan in China.
ไอ้เยงเชนจากจีน นั่นน่ะมันก็เป็นมีปัญหาเรามีปัญหากันอ่ะ
We had some problems. He mistakenly thought Michael was a human being and kidnapped.
แล้วมันก็คิด ว่าไมเคิลเพื่อนฉัน เลยจับตัวเข้าไป
Yeah, and now it looks like they're holding him somewhere in the city.
ตอน นี้เขาจับตัวฉันไปที่ไหนสักที่หนึ่งในเมืองนี้อ้าว
Yes.
เฮ้ย
Come on, bro.
ไม่เอาหน้า เพื่อน
Go fuck yourself.
bro เฮ้ยจ้างมึงดิไม่ได้สนอยู่แล้วไม่ได้
You want that piece of shit? That's your fucking business, all right?
สนใจเพื่อนอย่างนั้นอยู่ แล้ว
He's dead to me, all right?
เขาตายแล้วสำหรับฉันเพราะงั้น
And chances are, if and when I see him, he's gonna be dead to everyone else as well.
ไม่มีโอกาสแล้ว ถ้าจะได้เจอ เขาอีกครั้งแล้วก็ให้มันตายซะดีกว่า
Hey, come on, bro. Don't do that.
เฮ้ยไม่ เอานะพวกไม่เอา นะ
You're pushing your luck, pal.
อย่านะอย่าไม่อยากพูดเรื่องนี้เดี๋ยวบัด
What was that? What?
มาไล่เฮ้ยอะไร ครับ
What was that?
อะไรนะอะไรครับเปล่า
Asshole!
มึงเลว
Everybody!
ทุกคนก็เลวมึงก็ด้วย มึงกินยาเลยมาวะเทเวอร์ โอเคเลสเตอร์ ศพนี้ไม่เกี่ยวพี่นะ
Hey, it's me.
เฮ้ยฉัน เอง
What did Trevor say?
เทเวอร์บอ กว่าไง
Man, Michael's being held by a Chinese crew
เขาบอกว่าพวกชาวจีนกลุ่มไปอ่ะเพราะว่าเท
because of Trevor.
เวอร์อ่ะ
The irony isn't lost. I'm sending you an app for your phone.
แย่แล้วล่ะจังหวะนี้ฉันจะส่งแอป หาโทรศัพท์เขาให้แล้วกันอะไรเงี้ย
Michael's cell just came back online. This'll track its signal. It'll work better the closer you get.
มันจะจับ สัญญาณได้แล้วก็จะได้ไปใกล้ๆว่าอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยฮะ
Be careful. Sure.
แน่นอน โอเค นี่มีแอปโอ้ ไมเคิลโดนกระทืบอยู่นี่
Told you! He ain't my G-Lab!
บอกแล้วไงมันไม่ใช่จริง เหลาอะไรสักอย่างของ
Don't try to persuade me you're not lovers.
มึงอ่ะ
He's laughing at you, you fucking idiot!
มีคน รักเหรอมึง อย่ามาโกหกอะไร เงี้ยมึงมันโง
You're making a mistake!
่
It costs a lot of money to track you down. I had to call in every favor I could in the Midwest.
นะฮะ
And then you kill several good men.
แกก็ฆ่าของ ฉันไปเยอะเลยนะรู้ไหมอ่ะฮะ
Good day, huh? Good day. Good fucking day to you! Kill him.
ฆ่ามันซะ
Trevor Phillips isn't coming.
ถ้าเทเวอร์ฟิลิปไม่มาก็ฆ่ามันไม่เดี๋ยวโอ้โหเอาจริงกันเนี่ยเฮ้ย
No, hey, hey! Hey, I'm a valuable commodity!
ปรับเป็นเปลี่ยนเป็นแฟรงกินโอเค มีเวลาให้ด้วยอ่ะแฟรงกินต้องรีบแล้วเฮียจะตายแล้วเฮียงานยุ่งแล้ว ทางไหนอ่ะ อ๋อกดแอปเมนูแอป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 ไหนแอป Taxify อ๋อโอเค แล้วไงต่อ Target file ต้องทางไหน อ๋อเลี้ยวนี่เลี้ยวนี่โอเคโอเค ไม่ชีวิตพี่ลำบากได้ขนาดนี้น้องเอ้ยต้องตามแอปต้องเปิดแอปตามหาทีนี้เอาสนุกแล้วมึงงานนี้ โอเคโอเคโอเค ให้ตามสัญญาณไปใช่ไหมก่อนหมดเวลาโอ้โหสวยชิบหายเลยไมเคิล เนี่ยน้องก็การเป็นโจรก็งี้แหละมันก็ต้องเจออะไรเงี้ยทำเรื่องไม่ดีไว้ก็ต้องมีเรื่องกับชาวบ้านไปเรื่อยๆ มันก็น้องก็อย่าเป็นโจรเอ้ยมึงก็จะขวางทำไมเนี่ย คนกำลังรีบ น้องก็อย่าเป็นโจรแล้วกันนะน้องนะทำตัวเป็นคนดีนะฮะ รักพ่อแม่มากๆอะไรเงี้ยโอ้โหเป็นคนดีเลยเกินช็อปเปอร์คุงเนี่ย ปกติไม่เคยเป็นคนดีเลย อ่ะโอเคมันจะเลี้ยวนี่แหละ มันลอยมันไปมันไหลไปเรื่อยๆใช่ป่ะมันแบบเหมือนกับมันสัญญามันถอยไปเรื่อยๆหรือเปล่าหรือว่าเราต้องตามไปเรื่อยๆเนาะใช่ไหมเออ ใกล้ๆแล้วนี่ว่ะ แถวนี้นี่ว่ะนี่มันตรงนี้เลยนี่ว่ะ นี่ไง
Hey, he's in this somewhere.
อยู่นี่แหละสักที่หนึ่ง เข้าไปไงดีอ่ะ เข้ายังไง อันนี้ก็ปิด เข้ายังไง ปีนได้ปะ นี่ปะ ไม่ได้ นี่ปะเห็นไฟส่องสว่างไม่ได้ ยังไงวะ เปิดแอป Tagify ดิเร็ว อยู่ขวามือนี่เลยไหมอ่ะ อยู่นี่เลยไม่ใช่เหรอ นี่จะเข้าไปยังไงอ่ะ ไม่เก็ตนะเนี่ยบอกไว้ก่อน ปีนเข้าแม่งเลยแหละ ช็อปเปอร์คุงย่อมไม่ธรรมดาอยู่แล้วบอกไว้ก่อน ฮึบ ถูกไหมเนี่ยหรือมันต้องเข้าทางไหนเนี่ย ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวชิมหายแล้ว ไม่รู้จริงเข้าทางไหนน้องพี่ไม่รู้จริงเนี่ยไม่ได้โม้ไม่ได้แกล้งเลยเนี่ยไม่เคยดูใครเขาเล่นมาก่อนด้วย ฮึบ โอ้ย เจ็บ หรือว่าต้องขับรถไปอีกแถวนี้ป่ะ น่าจะเป็นตรงนี้ไม่ใช่เหรอหรือว่าอ้อหรือว่าเข้านี่ เอ้าปะโถ
Hey, you!
ครับ
What you want?
ผมมาหาเพื่อนครับมาหาเพื่อนครับมาหาเพื่อนครับ เอาปืนมาเอา นี่แหละ suppressor ด้วย มาจัดมาครับ เพื่อเฮียครับงานนี้ เพื่อเฮียเลยปึ๊บ เฮ้ยทางนี้ขวาซ้ายโอเค มาจัดมา มาแล้วงานนี้ได้ยิงกันบ้างซื้อเกาะมาถูกจังหวะจริงบอกตรง
You got an all white dude that don't belong to you.
นั่นไง headshot หลบไม่มิดนะมึงเนี่ย
Michael, you in here, man?
ยิงขายิงโดนขาซะด้วย ไม่ตายเหรอ นะ ซัดเลยเฮ้ยอย่า โอ้ยโดนยิง
It's Frank. What they got?
แฟรงกินโว้ยตกน้ำไป อร่อยเลยทีเดียว
In case you ain't figured out, I ain't paying no rent.
เข้าใจ ไหมถอยแฟรงกินโว้ย
Hey, where they got you, man?
มาแล้วเฮียไม่ต้องห่วงหลบไม่มิดนะมึงเนี่ย โอ้ยหลบ ซัดเลยเรียบร้อย ไม้คนละไม้คนละ
Where you at?
ไม่มาเว้ยเฮ้ย
Oh, the machine's stuck, man!
ยากอะไรเล่า
Get here before it comes back and eats me! Come on!
ถอยยิงลงน้ำยิงโดนตัด ซัดเลยเฮ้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 ยถอย กูมีเกาะไว้กูไม่กลัวเว้ย มีเกาะแล้วซื้อเกาะมาเพื่อการนี้
Guy here.
You want me to waste a boyfriend? There's more guys coming from...
โตไม่ไมเคิลเอาไมเคิลเอาปืนไปอ่ะฮึบ มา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  มาไมเคิลกูแม่นอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
Yeah, it turns out they really want Trevor dead!
เฮ้ย slow motion headshot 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 นั่นแหละ เรียบร้อย
Hang in there, dog.
What else am I gonna do?
ใจเย็นเฮียใจเย็นเฮีย
I'ma check around the corner. Can you get yourself down?
เรียบร้อย เฮ้ยจะใช้ปืนกล AK ทำไมว่ามีปืนที่ดีกว่า
Clear the corridor, then we'll get out of here. No need to tell me twice.
ซัดเลยมา
Fuckers are there?
เพื่อเฮียเฮ้ยอย่ามีปืนมีเกาะแล้วกูไม่กลัว เฮ้ยจะอู้มีดอ้อ โอ้โอ้โอ้ชิบหาย
你想见血吗？
ฮึฮึฮึแป้งนี่โห คุณมากเฮีย อุ้ยเจ็บ เอวเคสเลยทีเดียวโอ้เลือดสาด อ๋อมีปืนแล้วมีปืนพกกระบอกเดียวโอเคไป escape point ไปหนีครับหนีโอ้โหสุดยอดมันเนี่ยอย่างเงี้ยอยากเล่นอย่างเงี้ย
We going out this way.
ไปกันเถอะเฮียทางนี้ครับไป Slow headshot ไม่โดนนี่หว่าอ่ะแบบคืนไปละ เฮ้ยมึงก็จะยิงทำไม
We the ones who should be pissed with you.
เรา มาครับมา ไม่ตายไม่ตายเฮ้ย slow headshot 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 ไม่ headshot ละ เรียบร้อย ฮึบมีปืนหน่อยไหมอ้าวมี AK โอ้ยกระสุนน้อยอันนี้แหละ
We just looking to get out of here, man.
วิ่งมาทำไมวิ่งมาทำไมวิ่งมาทำไม Slow headshot นี่โหสุดยอด ชอบ skill ไมเคิลอ่ะจริงชอบมากเลยเนี่ย slow motion เนี่ย
Hey, look, here's a way out.
โอ๊ยโดนยิงเจ็บ Slow แป้ง headshot หนึ่งนัดเอาไม่ตายมึงล้มไปสิครับ เกาะหมดแล้วอะตอนเนี้ย
That's gotta be all of them. We should go, man.
อ๋อนี่ไงเจอแล้วทางออกปึ๊บ
Come on, come on, let's go.
ไปไปเถอะไป เร็ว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 
This is my rescue mission, dog. We going.
ผมมาช่วยนะครับไม่
I just want to get home.
ได้ไม่เฮียมาช่วยผมอะไรเงี้ย คือไมเคิลบอกมึงรีบขึ้นมาดิอะไรเงี้ย คือแบบเฮียแฟรงกี้บอกกูมาช่วยมึงนะเว้ยอะไรเงี้ยผมมาช่วยเฮียนะเนี่ยอะไรเงี้ย
Oh, shit, man, they coming after.
ตามลงมาแล้ว
If I can get used to being upright, I think I can lose.
โอ้ย
Why you pull up?
เอาเหรอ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 เรียบร้อย
Oh, shit.
เอาเหรอ
Man, you get kind of reckless, homie.
เอาเหรอเอาเห รอ ซัดเลยตรงนี้แหละนั่นแหละ จะไม่ต้องตามไงฆ่าทิ้งเลยไงจะได้ไม่ต้องเสียเวลา ขับไล่ล่าไงเสีย
Is that it? We clear?
เวลา
Yeah, man, we clear.
โอเคครับ
Fuck me, man. What a scene that was.
แหมไม่อยากเชื่อจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
That's about the size of it, shit.
Yeah.
Whew.
ใช่โอ้
Back there on that meat hook, I thought it was over.
กลับไป ที่
When the dude had the knife on me, man, I thought the same thing.
นั่นอ่ะ เกือบคิดว่าตัวเองต้องตาย ซะแล้วอะไรเงี้ย
Frank,
แล้วมีมีดด้วยอ่ะแฟรงกิ้งขอบใจมาก
thank you, bro. You didn't have to.
Yeah, bro, of course I did.
ไม่เป็นไรครับเพื่อน ไม่ครับเฮียผมช่วยได้ครับ
If this shit means anything, shit, the second I knew.
อะไรเงี้ย
Hey, how'd you even find me?
เจอฉันได้ยังไงเนี่ย
Lester sent me this app that tracked your cell signal.
เลส เตอร์ส่งแอป เกี่ยวกับการหาเกี่ยวกับไอ้โทรศัพท์มือ
Ah, Lester.
ถือของคุณมานะฮะอะไรเงี้
How'd you even know I got snatched up?
ย
Trevor told me.
เทเวอร์บอกผมอะฮะประมาณ
Kinda.
นั้นแหละอะไรเงี้ย
I asked him what he knew about you disappearing in North Yankton.
ก็บอกว่าเกี่ยวกับการรู้ เกี่ยวกับการหายตัวไปของคุณที่ยอดยังต้อน
Yeah, I bet he wasn't that forthcoming, was he?
อะไรเงี้ยฮะ
Well, he told me in the end. How'd they pinch you anyway?
Oh, shit.
ผมไม่ได้ว่าอะไรคุณหรอกอะไรเงี้ย
We're up there, and Trevor freaks the fuck out. He was about to kill me, Franklin.
น้องแฟงว่าเทเวอร์แม่งโกรธฉันแน่ๆอะไรเงี้ยฮะ
And then these Chinese guys show up. They take me.
เขาจะฆ่าฉัน แน่ๆอะไรเงี้ย
He fucks up.
For real?
Too real.
Okay. Well, if you don't want to talk about that, how about Devin West?
แล้วจะพูดเรื่องเดวินน่ะ
West?
ฮะเ
What about it?
We delivered the last of them cars,
กิดอะไรขึ้น เราส่งรถให้เขาแล้ว ครับแต่เขาไม่
only he ain't paid us yet.
ยอมจ่ายเราอะฮะอ้าว
Says he gonna invest the fucking money.
บอกว่าต้องมีเงินสักอย่างหนึ่ง
Well, he's a clever guy.
ก่อนอะไรเงี้ย
You know, that might not be such a bad idea.
เขาฉลาด ดีนี่อะไรเงี้ย แต่คงเป็นไม่ดีแล้ว
Are you fucking serious?
Look, Franklin, you're gonna get your money, okay?
ฟังนะแฟ รงกิน
From the sounds of it, you'll even get some interest, too.
เราต้อง จัดเอาเงิน มาให้ได้ว่างั้น
And I got this other deal with Weston down
อ่าฮะ
at the Film studio. So we gotta wait for that to play out before I got any leverage over your deal.
For real?
Come on, Franklin.
เอาจริงเหรอครับมาฮะ
I had my feet chained to a meat hook for the last few hours.
ไอ้ขับรถอยู่เพิ่งใจเย็นขับรถอยู่แปลบ้างไม่แปลบ้างอยู่เนี่ย
Give me some time. I'll figure it out. I promise.
Yeah, whatever.
ก็ตอนนั้นก็คือว่าไมเคิลบอกว่าจะไปจัดการจะได้จัดการไอ้เดวินที่ไม่ยอมเอาเงินให้สักทีจัดการได้อะไรเงี้ยวางกันไป โอเค แม่สุดยอดจริงชอบจริงเลยเล่นเล่นยิงกันเนี่ย
Ain't you looking?
เรียบร้อยเย่ผ่าน โอ้ยก็จะผ่านแต่มันจริงใช่ไหมยิงกันสนุกอ่ะเกมมันยิงกันแล้วมันสนุกอ่ะ
All right, I see you. Sure. Hey, sure you don't want to come in?
ไม่เข้ามาเหรอ
What, your big empty-ass house?
ปาไม่มี
Dog, I'm depressed enough already.
บ้านใหญ่ๆแต่แบบว่าผมมีบ้านของผมแล้วฮะ
All right. Well, listen, thanks.
ไปฟังนะ ขอบคุณจริง
Look, man, before you go,
ก่อนคุณ ไปนะครับแบบว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ผม
what the fuck happened up there?
I said,
อยากรู้
Trevor went crazy, tried to kill me, I got jumped by the Chinese.
บอกแล้ว ก็เทเวอร์ บ้าพยายามฆ่าฉันแล้วก็โดนพวกคนจีนจับ
Man, before all that, I'm talking about the Fed, Trevor, this guy Brad, man.
ไม่เกี่ยวกันนะเกี่ยวกับไอ้เฟ สเท เวอร์บอกว่าเกี่ยวกับคนที่ชื่อแบรดเงี้ยอะไรเงี้ย
I know what you meant.
เฮ้ยไม่เกี่ยวอย่ายุ่งอ่ะ เฮียทำไมทำเงี้ยเฮีย
Look,
โอเคฟังนะ
I made a judgment call.
ฉันต้องโทร นิดนึง
I don't know if it was the right one. I did what I thought I had to do.
แบบว่าฉันต้องทำอย่างที่ฉันต้อง ทำอ่ะนะ
I had a young family, Franklin. I was running with a crew of crazy motherfuckers with nothing to lose.
นายยังเด็กที่จะมีครอบครัว อะไรเงี้ยฮะนะคุณไม่เข้าใจหรอก
I saw an out, a future for me, for my family.
ฉันเห็นหมดแล้วอะไรเงี้ย
I took it.
อนาคต ครอบครัวต่าง
You took it? Man, you burned every motherfucker you've ever known.
ๆนี่คุณฝังเพื่อนเหรออะไรเงี้ย
It was that or die.
จะอยู่หรือตายก็เลือกเอา
Look, I know it sounds cold. I don't expect you to understand it.
ฉันรู้ว่าฉันฟังดูเลือดเย็น แต่ว่านายต้องเข้าใจ
Not yet, but you will.
ไม่แต่นายก็ต้องทำเข้าใจ
When you got ties of your own.
ไหม นะฮะ
Look, you wake up one day
ฟังนะ สักวันหนึ่ง
and your legs, they just give.
เวลาที่นาย มียืนด้วยแข้งตัวเองแล้วนายจะ เข้าใจ
You just can't run anymore.
All right, man, look.
โอเค ฟังนะ เฮีย ผมแบบว่าผมจะพยายาม
You watch your back, all right? When Trevor finds out you're still alive, I don't know what the fuck he gonna do.
ระวังหลังให้เฮียแล้วกันแต่ว่า ถ้าเทเวอร์ รู้แล้วก็ผมไม่เกี่ยวนะอะไร เงี้ย
Don't worry about Trevor.
ไม่ต้องห่วงเรื่องเท
He's not gonna get near me.
เวอร์หรอกเขาไม่มาใกล้ฉันหรอก
Hey,
โอเค
you watch your back.
ระวังด้วย ล่ะ
You hear me?
ได้ยินไหม
It ain't me he coming for.
เฮ้ยนี่ผมนะไม่ ต้องห่วง
We straight. It's you, dog. It's you.
ผมก็อยู่กับคุณแหละ
Just saying.
จะพูดเฉยๆอ๋อก็คือว่าอะไรนะ ก็เข้าใจว่าคือไมเคิลก็แบบว่าเป็นโจรมาก่อนก็เข้าใจเพราะว่าแฟรงกินเดี๋ยวพอสักวันหนึ่งแฟรงกินพอโตขึ้นมีครอบครัวคงจะเข้าใจว่าคงมัน อย่างว่าแหละการเป็นโจรมันอยู่ไม่รอดหรอกมันมีเงินแค่ครั้งแค่คราวมันต้องไปปล้นต่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมอะไรเงี้ย ไมเคิลก็อยากมีชีวิตที่แบบสงบสุขอยู่บ้านสบายๆอะไรเงี้ย เขาเรียกว่าเป็นอะไรเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเป็น American Dream ที่ว่าเขาว่าแบบ เป็นคนอเมริกันที่แบบว่ามีคือมาอยู่ที่อเมริกามีบ้านหลังใหญ่มีครอบครัวแล้วก็อยู่สุขสบายไม่มีปัญหาอะไร นั่นคือ American Dream อะไรเงี้ยแต่ว่า มันเป็นไปไม่ได้อะยากเข้าใจไหมอะไรเงี้ย เรียบร้อยผ่านไปเย้จบไป mission แล้วท่านผู้ชมแม่สุดยอดโอ้ หน้ายังบวมอยู่เลยโอ้ แม่ ยังเขียวอยู่เลยดูดิดูที่คิ้วดิ เจ็บ เก็บเลือด <laughs> สุดยอด ในห้องของไอ้นี้ดีกว่าห้องของไอ้ลูกเราเล่นเกม Call of Duty ใช่ไหม มีดูทีวีด้วย โว้อนิเมะไม่ใช่นึกว่าดูอนิเมะซะอีก ดูอะไร Sword Art Online งี้ป่ะ ไม่เกี่ยวละ เอ้ที่ชมน่าจะจบ part นี้ที่นี่ก่อนแล้วกันนะก็อย่าลืมชอบก็ like Subscribe favorite เช่นเคยนั้นเจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับผมเย้ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง ShopGameSteam Alien Warrior Steam Shop Game Store for Gamer Steam MTS Game LOLstream Store ที่ให้การสนับสนุนช่องของผม ใครสนใจซื้อเกมไทยแล้วก็เข้าไปชมได้ที่ description ใต้คลิปได้เลยนะครับ